สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาดู ยางรถยนต์ที่ใช้มาทั้งหมด12 ปี นะครับ12 ปี นี่ Make in Thailand ดูปียาง สัปดาห์ 46 ปี 09 นะครับปี 09 ก็คือปีตั้งแต่ ที่ออกรถคันนี้มาอาจจะเป็นก่อนนั้นเองฮะ ก็ ความหมายคือ เพิ่งเอาออกมาใช้ ตั้งแต่ซื้อรถมาเนื่องจากเปลี่ยนยางนะออกมาใช้ ตั้งแต่ ใส่เป็นยางอะไหล่มาตลอดเลย นะฮะเป็นยางอะไหล่มาตลอด ก็12 ปีกับ13 ปีนะฮะยางเส้นนี้ นะ12 ปีเกือบ13 ปี ก็บอกยี่ห้อไปเลยแล้วกันไม่ได้โฆษณานะ เป็น Goodyear ก็ Make in Thailand นะฮะ อันนี้เป็นปีนะฮะปี 09 คือเป็นปีที่ผลิต อันนี้เป็นสัปดาห์เป็นปีที่ผลิตนะฮะสรุปแล้ว12 ปีเกือบ13 ปี นะครับ Make in Thailand ก็ยางเส้นนี้ได้มาใช้จริงๆประมาณสัก4 เดือน 4 เดือน นะดูเนื้อยางดูดอกยาง ใน4 เดือนผมสังเกตดูมัน ค่อนข้างที่จะหมดเร็วพอสมควร อาจจะเป็นเพราะอายุของยาง นะครับ ที่ใช้มา4 เดือน ก็ขี่ประมาณสัก หมื่นกว่ากิโล หมื่นสองหมื่น หมื่นประมาณ10,000 กิโล ครับประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้อีกแค่เดือน2 เดือนก็จะเปลี่ยนออกเพราะว่า เราก็กลัวความหนึ่งอายุของยาง นะครับอายุของยาง2กลัวความร้าวแต่ดูตอนนี้ยังไม่ร้าวนะฮะยางยังไม่ร้าวในการเติมลมที่35ทำยังไม่ร้าวถือว่ายังใช้ได้แต่ถ้าร้าวนี่ จะใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะระเบิด นะครับฉะนั้นก็จะใช้ยางเส้นนี้ประมาณอีก 2-3 เดือน ก็ขี่ไม่ไกลวันละ 30-40 กิโล ก็ไม่เกินอีก 3,000 กิโล นะครับก็จะ ปลดระวางนะครับฉะนั้น 12-13 ปียางเส้นนี้ที่เก็บไว้ไม่ได้ใช้ เพิ่งมาใช้ได้ 3-4 เดือนก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับในระดับหนึ่ง นะครับด้วยความอาจจะเป็น ความเหนียวของยางหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะครับ ยาง12 ปี นะครับ12 ปีที่เป็นยางอะไหล่เพิ่งมาใช้แค่4 เดือน ถามว่าสึกเร็วไหมสึกเร็วพอสมควร นะครับอาจจะเป็นอายุของยางนะครับแต่ไม่ร้าว นะครับไม่ร้าวมาใช้4 เดือน นะครับ มาใช้4 เดือนก็จะใช้อีกแค่ 2-3 เดือนก็จะ ปล่อยปลดระวางครับทิ้งละในจุดนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ยาง นะคือ คู่ใจที่เราจะใช้กับรถนะครับฉะนั้นถ้าเรา บางทีบางท่านไปซื้อยาง นะไปดูปียาง ยางใหม่แต่ปีเก่าก็ต้องดูดีๆนะฮะบางทีเจ้าของร้านไม่ได้บอกเราทั้งหมดนะครับฉะนั้น คลิปนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องเทคนิค รถคันนี้ผมใช้มา12-13 ปีนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ายางคือ คู่หูเดินทางที่เราปลอดภัยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ